สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นคลิปที่เป็นที่ถูกใจนะคะสำหรับคนที่กำลังศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกอยู่นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะพูดนะคะจะมาแนะนำเนาะหนังสือนะคะสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกหรือกำลังเริ่มศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วผู้อ่านหนังสือมาค่อนข้างเยอะนะคะผู้ต้องออกตัวก่อนว่าผู้ศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกมาตั้งแต่ปี 2017 นะคะทั้งอ่านหนังสือนะคะทั้ง training นะคะกับอาจารย์ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยก็เลยมีหนังสือนะคะที่มีความรู้สึกว่าอ่านแล้วมีความรู้สึกว่ามีประโยชน์และอยากจะแนะนำจริงๆคือหนังสือหลายๆเล่มบางทีอะค่ะเราจะเห็นหนังสือที่ mass จริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่ช่วงนี้อาจจะเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือคนชอบซื้อมาอ่านอะไรเงี้ยเล่มหนาๆอะไรเงี้ยบางทีอ่านไปปุ๊บจบมาไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะพออ่านจบปุ๊บ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอาไปใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยผู้ค่อนข้างที่จะมีหนังสือนะคะที่มีความรู้สึกว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มต้นศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตก นะคะแต่อันดับแรกเนี่ยต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะผู้เองเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี traditional background อย่างนี้ดีกว่าเนาะจริงๆนะพูดเป็นไทยง่ายๆคือผู้ก็ศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกมานั่นแหละนะคะแต่ว่าจุดเริ่มต้นในการศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกของผู้เองอะค่ะผู้เริ่มจาก modern นะคะเหมือนหลายๆคนส่วนมากนะที่ศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกก็น่าจะเริ่มจาก modern กันนะคะแล้วทีนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่ผู้ได้ศึกษา ศาสตร์ของ modern มาประมาณเกือบแบบเกินครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่า ยังหาคำตอบอะไรไม่ค่อยได้ในลักษณะของคำตอบที่อยู่ในใจของตัวเองนะคะทีนี้ก็เลยไปเจอแหละนะคะในลักษณะของว่าจริงๆแล้วโหราศาสตร์ตะวันตกมีในอีกแบบนึงนะคะเขาเรียกว่าเป็นแบบของดั้งเดิมนะเขาเรียกว่า traditional western astrology นะคะดังนั้นต้องออกตัวก่อนเลยก่อนที่จะแนะนำหนังสือผู้จะบอกเลยว่าผู้นี่มีtraditional background นะคะก็คือฝึกนะคะแล้วก็ใช้เทคนิคนะคะในเรื่องของการ ในการทำนายดวงนะคะผ่านหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะแล้วก็การสอนเนี่ยนะคะโดยใช้หลักของ traditional เป็นหลักนะคะเป็น traditional perspective นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย modern อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณ เขาเรียกว่า จริงจังมากๆอะไรเงี้ยมีเป้าหมายที่แบบชัดเจนมากๆว่าฉันเป็น modern นะอะไรเงี้ยคลิปนี้คุณอาจจะต้อง skip ไปเลยนะคะเพราะว่าหนังสือที่ผู้กำลังจะเอามาแนะนำเนี่ยเป็นหนังสือที่ส่วนมากเป็นเทคนิคนะคะเป็นเนื้อหานะคะเกี่ยวกับโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะในหลักของทาง traditional western astrology นะคะ ทีนี้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจริงๆอย่างที่บอกนะคะว่าใครที่ศึกษาอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเพิ่งเคยได้ยินก็มีนะคะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะ พอพูดถึงโหราศาสตร์ตะวันตกเราอาจจะคิดว่ามันมีแบบเดียวคือ Modern Western Astrology นะคะแต่จริงๆแล้วว่ามันมีอีกนะคะมันมีอีกแขนงหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า traditional นะคะ Western Astrology เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเหมือนกันแต่เป็นในหลักของทาง traditional หรือทางดั้งเดิมนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าสมมุตินะคะใครเพิ่งเคยได้ยินสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยหลักของ traditional มันจะเป็นการทำนายดวงในลักษณะที่เน้นการทำนายดวงจริงๆอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยสายที่ชอบทำนายดวงแบบทำนายดวงจริงๆที่ไม่ได้แบบว่า ดูแค่ลักษณะของนิสัยแล้วเราต้องปรับเปลี่ยนนิสัยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราไม่ใช่สายนั้นสายที่แบบออกแนวในเรื่องของการเล่นกับความคิดอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเหมาะกับสาย traditional ที่เป็นสายที่แบบทำนายดวงจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกเหนือจากแค่ว่าเรื่องของ personality ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะคะยังมีความรู้สึกว่าอยากจะรู้จักนะคะในเรื่องของ traditional นะคะในศาสตร์ของโหราศาสตร์ตะวันตก ในหลักของ traditional มากขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆผู้มีหนังสือมาแนะนำนะอย่างที่บอกแหละวันนี้เนาะเริ่มจากเล่มแรกเลยนะคะจริงๆเล่มแรกคือเล่มนี้นะคะ ชื่อว่า Traditional Astrology for Today นะคะ and Introduction นะคะสำหรับเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่ผู้จะบอกว่าไม่หนานะคะบางๆนะคะแล้วก็ราคาค่อนข้าง affordable นะผู้จำได้ว่าผู้ซื้อมาน่าจะราคาประมาณ500มั้งนะคะไม่งั้นก็น่าจะ500มีทอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะทำไมถึงแนะนำใช่ไหมเพราะว่าแนะนำสำหรับคนที่ยัง เขาเรียกว่าอาจจะยังหลงอยู่อ่ะหลงทางอยู่ว่าแบบสรุปแล้วถ้าเกิดฉันจะศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกฉันควรจะศึกษาแบบ modern หรือ traditional ดีนะคะเล่มนี้เนี่ยเขาจะเปรียบเทียบให้เราเห็นเลยนะคะว่ามุมมองของหลักของ modern น่ะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ มุมมองของ traditional เป็นยังไงนะคะการมองการดูดวงนะคะเรื่องของ fate เรื่องของ free will อะไรอย่างเงี้ยมีความเห็นต่างกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ถามว่ามีเทคนิคไหมจริงๆถือว่ามีเทคนิคในการทำนายดวงเหมือนกันนะในหนังสือเล่มนี้เห็นบางๆแบบนี้นะคะแต่หลักๆแล้วจริงๆอะค่ะชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าเป็น traditional astrology for today and introduction อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอะค่ะเขาค่อนข้างที่จะมาให้ข้อมูลความแตกต่างระหว่างมุมมองนะคะแล้วก็เทคนิคนะคะ theories ต่างๆนะคะความต่างระหว่าง traditional กับ modern นะคะ astrology ดังนั้นถ้าใครยังแบบมีความรู้สึกว่ายังอยากลองดูก่อนอะไรเงี้ยว่าถ้าเกิดว่าฉันจะไปสาย traditional จริงๆเนี่ยมันจะเข้ากับจริตของฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าฉันชอบในสาย modern มากกว่าอะไรเงี้ยผู้มีความรู้สึกว่าเล่มนี้นะคะเหมาะมากๆนะคะกับการที่เหมือนกับแบบเราอ่านไปแล้วเราเหมือนแบบได้รู้อะนะคะว่ามุมมองนะของแต่ละศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยของ modern ของ traditional ต่างกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้ว หลักแบบไหนนะคะโหราศาสตร์ตะวันตกในทาง traditional หรือ modern ที่เหมาะกับตัวเองอะเล่มนี้เหมาะมากนะคะแล้วอย่างที่บอกว่าเห็นเล่มบางๆแบบนี้นะคะมีเทคนิคด้วยนะคะเทคนิค theory วิธีการต่างๆที่แบบ เขาจะสอนอย่างเช่นเนี่ยในทางหลักของ traditional อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีแบบนี้เห็นไหมนะคะคืออย่างทาง modern เนี่ยเขาจะ consider อ่ะเขาจะให้เรือนทุกเรือนนะคะ มันมีความ active เท่ากันทั้งหมดนะคะถ้าเกิดใครเคยศึกษา modern มาบ้างเราจะรู้ว่า เขาจะมีวิธีการแบบเวลาทำนายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมองเรือนทุกเรือนเท่ากันทั้งหมดดังนั้นเวลาเขาอ่านดวงอ่ะเขาจะอ่านดาวกับเรือนทุกเรือนนะคะ ว่ามีความ active เท่ากันทั้งหมดแต่ถ้าในทาง traditional อ่ะอย่างเรื่องของเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการแบ่งไว้เลยว่าเรือนไหนที่ดาวอยู่แล้วมันถือว่า active เรือนไหนที่ดาวอยู่แล้วมันถือว่า เขาเรียกว่าแสดงออกนะคะผลในดวงนั้นๆน่ะค่อนข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดาวอยู่ในเรือนนี้ active ดาวอยู่ในเรือนนี้ไม่ active อะไรเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยในทาง traditional ค่ะเขาจะมีหลักการมี theory ที่วางมาค่อนข้างที่จะแบบ amazing เหมือนกันนะลงล็อกเหมือนกันใครที่อยากลองเปิดใจดูอะไรอย่างเงี้ย เล่มนี้ถือว่า affordable เราไม่แพงนะคะน่าจะประมาณไม่เกิน500นะถ้าจำไม่ผิด นะคะน่าจะประมาณนั้นซึ่งคุ้มมากๆอ่านแป๊บเดียวจบเลยผู้อ่านวันเดียวจบเลยช่วงที่ผู้ซื้อมานะคะเล่มนี้ นะคะบอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับคนที่ยังงงอยู่หลงทางอยู่ว่า traditional คืออะไรอะ modern คืออะไรอะแล้วฉันควรจะลงทุนกับศาสตร์ไหนกันแน่ควรจะไปทาง traditional หรือว่าฉันควรจะไปทาง modern อะไรอย่างเงี้ยนะคะเล่มนี้คือเป็นเล่มเริ่มต้นที่ดีมากๆสำหรับการที่แบบเราจะแบบ ตัดสินใจว่าจะไปทางไหนดีนะคะทีนี้นะคะต่อมานะคะสำหรับต่อมาจะเป็นหนังสือสำหรับคนที่อาจจะแบบศึกษานะคะมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้หรือกำลังเพิ่งเริ่มศึกษานะคะแล้วศึกษาในทางของ traditional เนาะจริงๆเล่มหนึ่งผู้ชอบผู้แอบเป็นแฟนของ Charles of Bird มากเลยนะคะหนังสือของ Charles of Bird ทุกเล่มเลยนะคะที่ผู้อ่านนะCharles of Bird เนี่ยเขาเป็นนักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะที่สอนใน Kepler College อะโรงเรียนโหราศาสตร์ตะวันตกที่อเมริกานะคะซึ่งเขาเขียนหนังสือได้จริงๆแล้วเขาที่ผู้ชอบเพราะอาจจะเป็นจริตตัวเองด้วยนะที่อ่านหนังสือเขาแล้วมีความรู้สึกว่า เขาพูดอะไรง่ายดีอะไรเงี้ยค่ะให้เราเข้าใจง่ายดีแบบเนี้ยนะคะซึ่งเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่ไม่ได้หนามากนะคะเล่มที่ไม่ได้หนามากนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะชื่อหนังสือชื่อว่า Introduction to Traditional Natal Astrology นะคะ A Complete Working Guide for Modern Astrologer นะคะก็คือเป็นหนังสือ นะคะโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะดั้งเดิมนะคะที่ เขาจะเอาเทคนิคมาให้เราเห็นนะคะแล้วก็มีอธิบายที่มาที่ไปด้วยนะคะว่าหลักการต่างๆอะไรเงี้ยมันมาจากไหนอะไรเงี้ย theory ต่างๆมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะทำความรู้จักกับเหมือนออกแนวเหมือนทำความรู้จักกับโหราศาสตร์ตะวันตก ดั้งเดิมนะคะโดยที่ผ่านจากมุมมองที่เป็นมุมมองในสมัยของ modern คือในยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะว่าเราเอามาใช้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆข้อมูลในเล่มนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะค่อนข้างที่จะครบเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าด้วยจริตของผู้เองผู้ชอบวิธีการพูดของเขาวิธีการใช้คำของเขาในหนังสือเนาะนะคะดังนั้นเนี่ย จริงๆเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มที่ดีถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นฝึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าโอเคเทคนิคของโหราศาสตร์ตะวันตกมีอะไรบ้างจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติเวลาหนังสือที่เราเจอค่ะเราจะเจอหนังสือแค่ในลักษณะที่ 12 ราศีเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรือน 12 เรือนหมายความว่ายังไงมุมดาวเป็นยังไงอะไรเงี้ยนอกนั้นเราไม่รู้เลยนะคะแต่หนังสือที่ผู้แนะนำไปอะค่ะอย่างเล่มนี้เนี่ยเขาเป็นเทคนิคอะเขาเป็น theories นะคะเขาเรียกว่าวิธีการนะคะที่หลักการที่มาที่ไปที่ทำให้เราเข้าใจทั้งหมดว่าทำไมมุมดาวแบบนี้ถึงดีทำไมมุมดาวแบบนี้ถึงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นในลักษณะของการที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคต่างๆที่เราใช้ในการที่จะเขาเรียกว่าพิจารณาก่อนที่เราจะดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเดี๋ยวลองดูให้ดูตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งก็ได้ นะคะแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยอย่างอันเนี้ยค่ะเขาก็จะมีบอกหมดเลยนะเรื่องของจุดที่ดาวอยู่แล้วแข็งแรงไม่แข็งแรงเรื่องของ dignity debility อะไรอย่างเงี้ยค่ะในหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกที่ค่อนข้างสำคัญนะคะเล่มนี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าโอเคก่อนที่เราจะตัดสินใจดวงหรือว่าก่อนที่เราจะอ่านดวงเทคนิคสำคัญต่างๆมีเทคนิคอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วอย่างที่บอกว่าด้วยตัวจริตของผู้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ค่อนข้างนะคะที่จะชอบวิธีการใช้คำของเขาจริงๆหลักๆวันนี้จะมี2เล่มนี้แหละนะคะที่มาแนะนำจริงๆหนังสือมีเยอะมากเลยนะไว้จะค่อยๆทำให้เรากันนะคะแต่อันนี้อยากที่จะแบบเริ่มต้นคนที่อาจจะยังงงอยู่ดีกว่านะเพราะว่าผู้ก็มีคำถามหลังไมค์เหมือนกันพอผู้เริ่มทำคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า ผู้ก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้นักโหราศาสตร์ตะวันตกที่เป็นสายของ traditional มีเยอะไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นแบบคนไทยอะนะคะแต่ทีนี้ผู้ได้คำถามมาเยอะมากเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจริงๆแล้วนอกจากมี modern แล้วมันมี traditional ด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้ว traditional เป็นอะไรที่ถ้าเกิดเราเปิดใจนะผู้จะบอกเลยว่าเราว้าว amazing มากนะคะซึ่งตอนแรกผู้ก็ศึกษา modern เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอผู้มาเจอ traditional ผู้ก็เลย switch นะคะแล้วก็เปลี่ยนเลยมาทาง modern เอ้ยมาทาง traditional นะคะก็เลยต้องบอกว่าสำหรับตัวผู้เองเป็น traditional background นะคะซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดจะแบบอยากจะลองศึกษาอะไรเงี้ยก็ข้ามไปเลยก็ได้นะคะทีนี้อีกเล่มหนึ่งนะคะเล่มสุดท้ายวันนี้นะคะสำหรับเล่มนี้เนี่ยต้องขอ disclaimer ก่อนต้องขอบอกก่อนว่าอาจจะต้องเป็นคนที่มีความรู้มาแล้วในระดับหนึ่งถึงจะอ่านและเข้าใจนะนะคะอย่างเช่นรู้แบบที่มาที่ไปหรือว่ารู้แบบอาจจะต้องรู้ความหมายดาวหรือ เรื่องของพื้นฐานโหราศาสตร์มาแล้วก่อนบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะอ่านเล่มนี้ได้แต่ผู้จะบอกว่าเล่มนี้ดีมากนะคะคือนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะเป็นหนังสือของคุณ Drimita George นะคะชื่อว่า Ancient Astrology นะคะIn Theory and Practice นะคะจริงๆเล่มนี้เป็น volume 1นะคะจริงๆเล่มนี้เนี่ยเป็น volume 1นะคะจริงๆเดี๋ยวตอนนี้เขาออก volume 2มาอีกแล้วนะคะหนังสือเล่มนี้หนามากนะคะดูนะคะมีประมาณ600กว่าหน้า700หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เนี่ยคือมีหมดเลยนะคะที่มาที่ไปโหราศาสตร์คืออะไร โหราศาสตร์มีกี่แขนงนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ปีไหนใครค้นพบยังไงพัฒนาแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่ชื่อหนังสือเขาบอกเลยว่า in theory and practice นะคะ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้เป็น workbook จริงๆนะคะ อย่างที่บอกว่าหลายๆ คนเวลาอ่านหนังสืออ่ะเราชอบไปเจอหนังสือที่เป็น information book นะคะ information book คืออะไรแบบอ่านไปแล้วให้ข้อมูลอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้บอกเราว่าเทคนิค 1 2 3 4 ก่อนที่เราจะพิจารณาดวงอ่ะเขาพิจารณายังไงหรือเขาดูยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเล่มนี้ครบมากๆ แต่อย่างที่บอกนะว่าใครที่ยังแบบเพิ่งเริ่มต้นศึกษาอย่าเพิ่งเปรี้ยวซื้อมานะคะ เพราะว่าถ้าอ่านไปอาจจะงงได้นะคะ จะต้องเป็นคนที่อาจจะต้องมี เขาเรียกว่าความรู้มาแล้วว่าในระดับหนึ่งนะคะแล้วอ่านเล่มนี้ก็คือครบมากนะคะ เทคนิคทุกอย่าง everything นะคะ อยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีหนังสือนะคะมาประมาณ 3 เล่มนี้นะคะที่อยากมาแนะนำนะในวันนี้นะคะ ทั้งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาหรือคนที่แบบศึกษามาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่าอยากหาคำตอบเพิ่มอะไรเงี้ยก็เป็นเล่มเมื่อกี้เลยนะคะของคุณเดเมตาจอชนะคะแล้วจริงๆอีกเล่มหนึ่งที่ดีมากแต่ผู้ซื้อเป็นอีบุ๊กนะผู้ไม่ได้ซื้อเป็นเล่มจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือหนังสือของคุณคริสแบรนนันนะคะน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วสำหรับใครที่ ติดตามนักโหราศาสตร์ตะวันตกสายฝรั่งเนาะนะคะเขาเป็นสาย Hellenistic Astrology นะคะสาย traditional เลยเนาะนะคะแล้วเขาก็เขียนหนังสือชื่อว่า Hellenistic Astrology นะคะStudy of Fate and Fortune นะคะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะอันนี้ผู้มีเป็น e-book ผู้ไม่ได้ซื้อเป็นเล่มมานะคะแต่ใดๆแล้วส่วนมากตัวผู้เองผู้แอบเป็นสาย old school นิดนึงอ่ะผู้ไม่ชอบอ่านหนังสือ e-book อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็จะมีหนังสือเยอะมากนะคะไว้ค่อยๆเอามาให้ดูกันละกันนะคะมาแนะนำกันละกัน ทีนี้เล่มสุดท้ายอันนี้แถมนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแนะนำและซีเรียสมากเลยนะคะเวลานักเรียนที่มาเรียนกับผู้หรือแม้แต่เวลาใครที่มาถามผู้อ่ะ ผู้จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตาม ที่กำลังศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกอยู่นะคะ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้เลยคือการเคลื่อนที่นะคะและก็การเดินของดาวนะคะเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าบางทีอะค่ะการอ่านพื้นดวงเราอย่าไปคิดนะว่าการอ่านพื้นดวงแล้วเรื่องของการเดินของดาวไม่สำคัญอย่างที่บอกดาวมันมีจังหวะเดินหน้ามีถอยหลังดังนั้นบางคนเกิดในช่วงจังหวะเวลาที่ดาวเขา station พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ข้อมูลนะคะลึกมากขึ้นในการที่เราจะเอาไปใช้อ่านดวงของลูกค้าของเราหรือคนรอบข้างของเราก็คือเล่มนี้นะคะพูดแล้วพูดอีกนะคะน่าจะคุ้นตากันนะคะก็คือ American Ephemeris นะคะก็คือเป็นปฏิทินดาวนะคะซึ่งมีตั้งแต่ปี 1950 นะถึง 2050 นะคะก็ของผู้ใช้เป็นเวอร์ชัน Midnight นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นนักโหราศาสตร์ตะวันตกที่เป็น professional จริงๆ แล้วก็อยากจะฝึกในเรื่องของการอ่านดาวจริงๆอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าอันนี้ต้องมีติดมือเลยนะคะต้องมีเลยเล่มนี้นะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้แหละนะคะในเรื่องของหนังสือที่อยากมาแนะนำกันก็ลองไปหาดูนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนมากอ่ะมันไม่มีขายในไทยนะคิโนะไทยก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะหนังสือพวกนี้นะคะ ก็จะมีแต่หนังสือที่mass mass กันและส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ modern ทั้งหมดอะไรเงี้ยดังนั้นอาจจะต้องสั่งจากเว็บนอกซึ่งเดี๋ยวผู้จะแปะเว็บให้อย่างที่บอกใครเพิ่งเริ่มต้นยังไปไม่ถูกเลยค่ะคุณผู้ เอายังไงดีจะ traditional ดีจะ modern ดียังไม่รู้เลยว่าต้องไปทางไหนเล่มนี้เลยนะคะ500มีทอนนะถ้าจำไม่ผิดนะคะอันนี้แหละแป๊บเดียวอ่านวันเดียวก็จบนะคะ จริงๆแล้วคุณจะได้เห็นว่าโอเคว่าถ้าเกิดฉันจะลงทุนไปทาง traditional มันจะถูกจริตกับฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เริ่มต้นจากเล่มนี้ได้เลยนะคะทีนี้เนี่ยเว็บที่ผู้สั่งนะมันส่วนมากจะเป็นเว็บนอกเป็นเว็บdepository นะคะถ้าเกิดว่าใครเคยสั่งหนังสือจากเมืองนอกมาบ้างเว็บนี้น่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วเพราะว่าค่าส่งเขาฟรีนะปกติผู้ไม่ค่อยสั่ง Amazon เพราะว่า Amazon ค่าส่งเขาแบบเขามีค่าส่งนอกจากว่าหนังสือที่จะอ่านจริงๆมันไม่มีในเว็บที่ผู้สั่งนะคะซึ่งเดี๋ยวผู้จะขึ้นชื่อเว็บให้ในหน้าจอตรงนี้เลยนะคะข้างล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแปะไว้ใน description box ด้วยนะคะโอเคทีนี้สำหรับวันนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจโหราศาสตร์ตะวันตกผู้คิดว่า คอนเทนต์นี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณลองไปหามาอ่านกันนะแล้วลองมาแชร์กันด้วยใครเคยอ่านเล่มไหนแล้วบ้างนะคะที่ผู้แชร์ไปก็ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์ดูนะคะเผื่อคนที่เขากำลังจะตัดสินใจซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่า อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีงบจำกัดหรือมีทุนจำกัดอะไรเงี้ยอาจจะต้องเริ่มต้นอย่างที่ผู้แนะนำไปก่อนว่า1 2เล่ม1เล่ม2เล่มแรกที่ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครแน่ใจอยู่แล้วว่าฉันสนใจในสาย traditional อะไรเงี้ยค่ะก็ไปในเล่มของชาลออฟเบิร์ตได้เลยนะคะที่ผู้แนะนำให้เมื่อกี้นะคะแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกใครมีความรู้แล้วพอจะมีทุนบ้างก็สามารถลองสั่งของคุณดิมิตาจอชมานะคะพอเล่มหนึ่งก็แพงเหมือนกันน่าจะประมาณ 1,900 อ่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะโอเคนะคะทีนี้สำหรับวันนี้มีเท่านี้แล้วนะคะใครมีคำถามอะไรฝากไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย